ครับ เราต้องที่ลอยเสร็จแล้วนะครับทางออกอยู่ทางด้านนี้นะครับ
อ้าว อธิษฐานก่อน
ต้องการถ่ายรูปเชิญด้าน
โอ้ยดูมีพี่มาชวนเล่นด้วยโอ้โหพี่น่ารักจังเลย เย้บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่งานลอยกระทงนะคะ งานลอยกระทงอยู่ที่เทศบาลใกล้บ้านของเราเองนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้น้องแยมจะทำกิจกรรมอะไรบ้างหรือเขามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะคะมีของขายเยอะไหม นี่ค่ะมาที่ด่านแรกเราก็เจอนกยักษ์นะคะนกใหญ่นะคะ อันนี้น้องแยมก็เก็บภาพ กับนก ไหนแยมมีกระทงหรือยังคะ
มีกระทงหรือยังคะ
แยมยังไม่มีกระทงเลย
แยมมาทำอะไรวันนี้
อันนี้ก็โซนของเล่นนะคะโซนนันทนาการนะคะ
พอยังจะกลับยัง
เย่แยมได้ขึ้นรถไฟแล้ว แยมจ๋า อ้าวแยมจะขึ้นรถไฟแล้วนะ แยมขึ้นรถไฟเป็ดเหรอคะ โอ้หมุนพวงมาลัยใหญ่เลยพวงมาลัยก็จะหลุดแล้วนะ รถยังไม่ไปเลยลูกอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัย อุ้ยโทษค่ะ เอามีการทักทายเพื่อนด้วยเหรอลูก มีการโบกไม้โบกมือทักทายเพื่อนๆด้วย อันนี้ก็คือลูกๆนะคะเล่นรถไฟบรรดาพ่อแม่นะคะ ก็จะยืนรอข้างๆนะคะ อันนี้น้ากิ่งน้ากิ่งรอ นางงาม ลงมาแล้ว อ้าวตายแล้วลงปุ๊บไปปั๊บเลย ด่านต่อไปคือสไลเดอร์บ้านลมนะคะ สงสัยจะเอาทุกอย่างเลย ตั๋วใบละ40 บาทนะคะ น้องแยมรอก่อนนะลูกแป๊บนึงนะ โอเคไหมคะ รอนะคะตอนนี้คนเยอะแล้วต้องรอรอบ อ้าวได้เวลาแล้ว ป๊าป๊าไว้ส่ง ถอดรองเท้าไว้นะลูก โอเคไปเลย โอ้โอ้โอ้ น้องตัวเล็กกับเพื่อนโดนพี่ทับแล้วนะ นี่ลูกไปดันตูดลูกขึ้นหน่อย โอ้ยขอบคุณครับอ๋อสาวช่วยอุ้มน้องขึ้น <laughs> น้องตัวเล็กกว่าเพื่อนขึ้นไม่ได้ นู่นค่ะน้องแยม โอ้ยโดนพี่ทับหมดแล้วบ้างนะ นู่นนะคะ อยู่นู่นนะคะ รู้สึกว่าน้องแยมจะตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย ดูให้หน่อย แยมจ๋า แยม แยมมี่จ๋า ไม่ได้สงสาร โอ้ย ตัวเล็กกว่าเพื่อนดูสิ <laughs> โอ้ยโอ้ยไปไม่เป็นแล้วทีเนี้ย เอา โอ้ยดูมีพี่มาชวนเล่นด้วย โอ้โห พี่น่ารักจังเลย อันนี้นะคะคือวิถีแม่นะคะ ต้องมาเกาะตาข่ายบ้านลมอย่างนี้นะคะ ดูลูก เพราะว่าด้านข้างมันสูงอ่ะ มันมองไม่เห็น ยามจ๋า เหนื่อยไหมลูก สนุกไหม
โอ้ดูน้องทีมมันโง่
โอ้ โอ้มีชกมวย โอ้มีเตะด้วย โอ้โอ้ เอาลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
อย่าไปลอยกระทงให้ลูก อย่าไปลอยกระทงไหมคะ
ลุกไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้โอ้ ตัวเล็กกว่าเพื่อนโดนเขาเหยียบซะเนาะ
แย่มาลูกเดินมาออกมาข้างนอกเร็ว
ตอนนี้ตนแต่
หนูไปส่งน้องข้างนอกหน่อยลูก ไปส่งน้องข้างนอกแดงเดินไปฝั่งนู้นนะไปรับไปฝั่งนู้นลูกไปฝั่งนู้นนะไปรับไปประตู
โอ้ไปลอยกระทงกันดีกว่า จะไปไหม ตัวเล็กกว่าเพื่อนโดนพี่เหยียบอ่ะ ดูดิเขามีแต่แบบว่าเด็กโตอ่ะตัวเอง เล็กกว่าเพื่อน <laughs> ของเล่นล่อตาล่อใจเด็กน้อยมาก เล่นเสร็จเหนื่อยก็กินเหรอคะ ไหนเอาไหนลูก
นี่ไง
เอาเรนโบว์เหรอคะ
เดี๋ยวก็เหยียบ เดี๋ยวขี่มาขี่มา
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยว
โอ้ยมันจะหยดนะ ไม่มีกระดาษทิชชู่นะน่ะ อันนี้เอากระดาษทิชชู่นี้ไป ของกินเยอะแยะเลย
เดินเองไม่ได้ เยี่ยมเดินเองไม่ได้ลูกหมาจะปัดตรงนี้
ต้องให้อุ้มนะคะต้องให้ป๊าป๊าอุ้มเดินไม่ได้คนเยอะ เดี๋ยวโดนเหยียบคนเยอะ
ไม่ได้คนเยอะเดี๋ยวคิดแบบ
เจอมุมของเล่นอีกแล้วนะคะไม่อยากไปไหนคนเยอะเกินนะคะเราต้องออกมาเดินข้างนอกข้างในเนี่ยคนจะเบียดกัน ออกมาเดินข้างนอกถนนดีกว่า แต่เรายังไม่มีกระทงกันเลยนะเนี่ยเราจะมาลอยกระทง เดี๋ยวไปตรงจุดใกล้จุดที่เขาให้ลอยน่าจะมีขาย เห็นโซนของเล่นอีกแล้วเนี่ย อ๋อ Pop It Pop It กระเป๋าเหรอ
สีกรีนเหลือง
นี่กระทงของเรา
อันนี้ของผู้ชาย
อันละเท่าไหร่คะ อ๋อตุ๊กตาตัว ใหญ่50ตัวเล็ก
เนี่ยมาสีกรีนไหมเอาพวกผมไหม
40 เอาแบบนี้แล้วแบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ 50ไหนแยมเอาแบบไหนลูก
เอาพวกม่วงหรือสีไหน โอ้มันจะจับแรงอย่าจับแรงมันจะพังเอาสีไหน
เอานี้ไหม
เอาสี พิงไหมไม่ใช่
สีอะไร orange
เอาสีนี้อ่ะถือเอา
แบบ
ถือแบบนี้ถือแบบนี้ถือแบบนี้ ถือแบบนี้โอเค
โอเคตุ๊กตากระเป๋าอะไร สวยจัง
ไปป๊าถือให้ เนี่ยถือเองถือแบบนี้ถือแบบนี้นะโอเค ถือแบบนี้ถือแบบนี้
ได้แล้วยามได้กระทงแล้วกระทงเจ้าหญิง
เดี๋ยวมาตก ไม่ยอมให้ถือให้ด้วยนะ
<laughs> หนูจะถือเองหนูอยากได้ดีไม่ดีจะกล้าลอยกระทงลงไปไหมเนี่ยน่ารักขนาดเนี้ย
ลองตามกระทง
เดี๋ยวร้องลงเป็นตามกระทงในน้ำอีกแย่เลย ป้าจะถือให้ก็ไม่ยอมให้ถือให้เลย โอ้ยอยากได้มากเอากลับไปบ้านด้วยเลยไหมลูก <laughs> ถือเองไม่ยอมให้ใครถือให้เลยดูดิ สวยจัง
ข้างหน้ากลางล่าง
ได้แล้วเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะมันทำจากวัสดุ
ข้าวโพดจ้ะ
เปลือกข้าวโพดใช่ไหมอ๋อ
ตัวนี้เป็นมะพร้าว
เออ ข้างล่างจะเป็นเปลือกมะพร้าว
แป๊บหนึ่งนะคะ
นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเป็น
ทำไมคนเยอะจัง
การที่เรา คณะจัดงานนี้เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะครับเรื่องของสถาน
ต่อแถวรอคิวกันเต็มเลย
จะมีเจ้าที่ของเราคอยบริการแอลกอฮอล์อยู่นะครับ
อ้าวเทียนเราดับแล้วนะคะแยมจ๋า ได้เวลาลอยแล้ว
นะครับทางออกครับ นะครับท่านใดที่ลอยเสร็จแล้วนะครับ
อ้าว
ทางออกอยู่ทางด้านนี้นะครับ
อธิษฐานก่อน
ต้องการถ่ายรูปเชิญด้านหน้าเลยนะครับ เจ้าที่ของเรานะครับ มีบริการถ่ายรูปนะครับ แล้วด้านหน้านะครับมีโซนถ่ายรูปให้อยู่นะครับ ด้านหน้านะครับ
ส่วนยำ
ของแยมไปแล้วเจ้าหญิงของแยมไปแล้วบ๊ายบายเจ้าหญิงก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายกระทงแล้วเหรอลูก กระทงแยมไปแล้ว ยามกี่ตัวอะไรเนี่ย กระต่ายใช่เหรอลูกมันใช่กระต่ายเหรอ นี่ตัวอะไรเนี่ย สนุกไหมคะ สนุกเหรอคะยามชอบไหม ชอบเหรอลูก <laughs> นานๆจะได้มาเล่นทีใช่ไหม อ้าวจบแล้วโล่ง